เรียนไทยรัฐวิทยา เก้าสิบห้า วัดโพธิ์ทองบน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา นนทบุรีเขตสอง สนับสนุนการจัดการเรียนการสอนโดย ห้องเรียนปฐมวัย หน่วย ครอบครัวสุขสันต์ โดยครูปวีณา กลิ่นจำปา สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของครูปวีณาทุกคนนะคะ วันนี้เด็กๆจะได้เรียนรู้หน่วยครอบครัวสุขสันต์ สาระที่เด็กๆจะได้เรียนรู้คือ ความสัมพันธ์ของครอบครัว ครอบครัวเดียวกันมีความสัมพันธ์กันค่ะเด็กๆ เด็กๆพร้อมที่จะเรียนรู้กันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะ กิจกรรมครอบครัวของเรา เด็กๆสังเกตภาพแล้วจับคู่ภาพตามกับชื่อที่กำหนดสิคะ ตา หรือยายคะ ถูกต้องค่ะ ยายค่ะ เด็กๆสังเกตภาพแล้วจับคู่ภาพตามกับชื่อที่กำหนดนะคะ ตา หรือยายคะ ถูกต้องค่ะ ตาค่ะ ต่อไปเด็กๆสังเกตภาพแล้วจับคู่ภาพตามกับชื่อที่กำหนดนะคะ พ่อหรือแม่คะเด็กๆ คำตอบคือ แม่ค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ เด็กๆสังเกตภาพแล้วจับคู่ภาพตามกับชื่อที่กำหนดนะคะ เด็กๆคิดว่าพ่อหรือแม่คะ คำตอบคือ พ่อค่ะเด็กๆ ค่ะเด็กๆ นี้เรามาดูครอบครัวของฉันกันบ้าง ครอบครัวของฉันมีความสัมพันธ์กันอย่างไรบ้างเอ่ย เราไปเรียนพร้อมกันเลยค่ะ ค่ะ ครอบครัวของฉันมีปู่ มีตา ปู่กับตาภาษาอังกฤษพูดว่า grandfather เด็กๆพูดตามครูนะคะ grandfather grandfather ปู่หรือตาค่ะ ครอบครัวของฉันมีย่ากับยาย ย่ากับยายภาษาอังกฤษพูดว่า grandmother เด็กๆพูดตามครูนะคะ grandmother grandmother ย่าหรือยายค่ะ ครอบครัวของฉันมีพ่อ พ่อภาษาอังกฤษพูดว่า father เด็กๆพูดตามครูนะคะ father father พ่อ ครอบครัวของฉันมีแม่ แม่ภาษาอังกฤษพูดว่า mother เด็กๆพูดตามครูนะคะ mother mother แม่ค่ะเด็กๆ ครอบครัวของฉันมีพี่ชาย มีน้องชาย พี่ชายน้องชายภาษาอังกฤษพูดว่า brother เด็กๆพูดตามครูนะคะ brother brother พี่ชายหรือน้องชายค่ะเด็กๆ ต่อไป ครอบครัวของฉันมี มีพี่ชายน้องชายแล้วก็ต้องมีพี่สาวน้องสาว พี่สาวน้องสาวภาษาอังกฤษพูดว่า sister เด็กๆพูดตามครูนะคะ sister sister พี่สาวหรือน้องสาวค่ะ ต่อไป ครอบครัวของฉันมี ลูกชาย ลูกชายภาษาอังกฤษพูดว่า son เด็กๆพูดตามครูนะคะ son son ลูกชายค่ะ ค่ะ ครอบครัวของฉันมีลูกชายแล้วก็ต้องมีลูกสาว ลูกสาวภาษาอังกฤษพูดว่า daughter เด็กๆพูดตามครูนะคะ daughter daughter ลูกสาวค่ะเด็กๆ ต่อไป ครอบครัวของฉันมีป้า หรือน้าหญิง ภาษาอังกฤษพูดว่า aunt เด็กๆพูดตามครูนะคะ aunt aunt ป้า หรือน้าผู้หญิงค่ะ ค่ะ ครอบครัวของฉันมีลุง มีน้าชาย ภาษาอังกฤษพูดว่า uncle เด็กๆพูดตามครูนะคะ uncle uncle ลุง หรือน้าชายค่ะ คนสุดท้าย ครอบครัวของฉันมี หลานสาว หลานสาวภาษาอังกฤษอ่านว่า niece เด็กๆพูดตามครูนะคะ niece niece หลานสาวค่ะ ค่ะ เป็นไงบ้างคะ ครอบครัวของฉัน มีใครบ้างเอ่ย เด็กๆตอบได้ไหมคะ ค่ะ มีปู่ มีย่า มีตา มียาย มีลุง มีป้า มีพ่อ มีแม่ มีลูกสาว มีลูกชาย มีหลานสาว ใช่ไหมคะ มีหลานชาย ใช่ไหมคะ ในครอบครัว แล้วครอบครัวของเด็กๆล่ะคะ มีใครบ้างเอ่ย เด็กๆลองดูนะคะ ในบ้านของเด็กๆ มีใครบ้างเอ่ย ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้คุณครูปวีณาก็ฝากเด็กๆทำใบงาน เขียนตามรอยปะ ครอบครัวของฉัน มีปู่ย่า ตายาย มีคุณพ่อคุณแม่ มีลูกชายลูกสาวนะคะ ให้เด็กๆลากเส้นตามรอยปะให้ตรงนะคะ ถ้าไม่ตรงเด็กๆลบออกใหม่นะคะ แล้วเขียนใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูปวีณาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ